กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งหรือว่ากดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อรุ่นมีโชคนะครับของหลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธวัดป่าภูมิพิทักษ์จังหวัดสกลนครซึ่งผมได้นำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับผมเวลาได้เหรียญใหม่ๆมาก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเพื่อ แชร์นะครับผมเกี่ยวกับ ของสะสมที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งของหลวงปู่หนูเพชรนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับผมแล้วก็มีความ สวยงามนะครับผมมี ความพิถีพิถันในการจัดสร้างนะครับผม เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญกระไหลเงินที่แยกออกมาจากชุดกรรมการนะครับผมใน หมายเลขที่ หกสิบเจ็ดครับผม รายละเอียดของเหรียญนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ ชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ในบรรดา เหรียญวัตถุมงคลของ หลวงปู่หนูเพชรนะครับผมก็เห็นจะเป็นรุ่นนี้นะครับผมถือว่าเป็นที่สุดของพุทธศิลป์นะครับผมเพราะว่าเป็นลักษณะของประติมากรรมนูนต่ำนะครับขนาดเล็กนะฮะเหรียญ สร้างอย่างพิถีพิถันนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญที่แยกออกมาจากชุดกรรมการนะครับผมในเนื้อกระไหลเงินนะครับก็เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่หนูเพชรในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผม ยกขอบข้างนะครับผมแล้วก็ สโลปเป็นแอ่งลงมานะครับผมชนกับองค์หลวงปู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับผมด้านหน้าจะไม่ปรากฏตัวอักษร ที่เขียนบอกชื่อของหลวงปู่หรือว่าชื่อวัดนะครับผม นี่ฮะแต่จะมี ตัวย่อนะครับผมเป็นตัวนอที่ ชายจีวรนะครับผมทางฝั่งขวามือเราทางฝั่งซ้ายมือของหลวงปู่นะครับผมจะ อยู่ใกล้ๆกับ เส้นประคำทางฝั่งซ้ายมือของหลวงปู่นะครับผมฝั่งขวามือของเรานะครับ นะฮะ จัดวางได้อย่าง สวยงามนะครับผมสำหรับองค์ประกอบศิลป์ยิ่งเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะยันครูนะครับผมของหลวงปู่นะครับแล้วก็ มีอสุรินทราหูนะครับผม คาบยันที่ลักษณะวงกลมตัวเรือนยันลักษณะวงกลมของหลวงปู่ไว้นะครับผม ด้านบนของอสุรินทราหูก็คือ รูปของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมแล้วก็มีชื่อเล่นชื่อรุ่นนะครับผมว่า มีโชคครับ โค้ดเนี่ยตอกสองด้านนะครับผมเป็นโค้ดภาษาจีน ในกรอบของ อูนาโลมนะครับผมอีกอันนึงจะเป็นกรอบของวงกลมธรรมดานะครับผมเป็นอักษรจีนตัวเดียวกัน อันนี้แยกออกมาจากชุดกรรมการเราจะทราบได้ยังไงฮะว่าเหรียญ เหรียญนี้นะครับผมหรือว่าเหรียญที่เราไปเจอแยกออกมาจากชุดกรรมการครับเขาจะมีโค้ดตอกไว้เลยครับเขียนว่ากรรมการครับ สำหรับลำดับที่นะครับซีรีส์ run number อยู่ตรงนี้นะครับผมหมายเลข เก้าสิบเจ็ดครับผม ตัวหนังสือในพิมพ์เขียนไว้หลวงปู่หนูเพชรปัญญาวุโธ วัดป่าภูมิพิทักษ์ จังหวัดสกลนครนะครับ อักขระลายยันต์ ก็ สวยงามนะครับผมไม่รกจนเกินไปนะครับผมวางได้อย่างลงตัวครับ เดี๋ยวมาชมตัวตัดด้านข้างนะครับที่แรก ผมก็เอ๊ะเป็นเหรียญหล่อหรือเหรียญอะไรนะครับผมบางคน เรียกว่าเหรียญหล่อก็นึกออกนะครับผม จะบอกว่าเป็นเหรียญปั๊มหนาก็น่าจะใช่นะครับผมเพราะว่าด้านข้างเนี่ยเราจะเห็น รอยตะไคร้ตัดด้านข้างนะครับผมเป็น ฟัน ฟันคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมที่ละเอียดละเอียดนะครับผมเห็นไหมฮะ แสดงให้เห็นว่าเป็นลักษณะของการปั๊มนะครับ เป็นการตัดข้างด้วยเครื่องนะครับ เหรียญนี้ถ้าเราจะนำไปเลี่ยมนะครับผมเพื่อแขวนก็จะประมาณจตุคามรามเทพนะฮะประมาณนี้ฮะขนาด แต่ว่า น้ำหนักก็จะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเราไปเลี่ยม สำหรับที่จะไปเฉพาะกิจเฉพาะงานเนี่ยฮะก็ถือได้ว่าเหมาะสมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นนะครับผมถ้าเราเช่าหามาแล้วก็เก็บเป็นคอลเลกชันนะครับผมใส่ตู้ โชว์นะครับก็ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ ตามที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นเลยครับผมรายละเอียดต่างๆนะครับผมในแต่ละรีวิวแต่ละ วิดีโอนะครับผมที่ผมได้นำมานะฮะก็จะพูดคล้ายๆกันนี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวให้ ตัวเหรียญนะครับผมบรรยายความเป็นตัวของตัวเองเลยฮะดูเส้นเกศาโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผม หลวงปู่ทะลุมาแทบจะเรียกได้ว่าครึ่งองค์เลยนะครับผม ช่างศิลป์นี่ถือได้ว่าเป็น ระดับมาสเตอร์นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไว้มีเหรียญใหม่ๆอีกนะครับผมถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ นำมาแบ่งให้อีกนะครับผมในราคาที่ไม่แพงมากนักนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดไปเจอไปพบที่ ตามแผงพระนะครับผมถ้าราคาไม่แพงจนเกินไปเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ของหลวงปู่หนูเพชรนะครับผมเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับ